สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้อยู่กับเกม ARK เช่นเคย และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปพบกับศึกระหว่างเดสโทโรยา versus กับกอซิล่าร่างเทพ ในคลิปล่าสุดที่ผมได้เพิ่งลงไปนะครับเจ้าเดสโทโรยาได้ทำผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งในคลิปนั้นนะครับมันสามารถเอาชนะ Evo Godzilla ไปได้ด้วยทำให้คลิปในวันนั้นนะครับเดสโทโรยาเนี่ยถือว่าเป็น monster ที่เก่งที่สุดในคลิป และในวันนี้ครับเจ้าเดสโทโรยาจะมาเจอกับบททดสอบใหม่นั่นก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปก่อน ก็คือเหล่ากอซิล่าร่างเทพทั้งสี่ร่างครับ อันนี้ผมห้อยอีโวก็อดซิลล่ามาตัวหนึ่งด้วยนะ ผมอยากให้มันแก้มือครับ แต่ใน สี่ ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยโหดทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะพูดถึงแบบเรียงตัวเลยครับ โดยลำดับนะครับผมจะเรียงจากแข็งแกร่งน้อยสุดไปหาแข็งแกร่งมากสุด โดยลำดับนี้นะครับผมได้จัดขึ้นเองย้ำนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว เริ่มจากอันดับที่ สี่ นะครับนั่นก็คือ Godzilla Ruler of Earth ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับปรากฏตัวมาในปี สองพันสิบสาม ใน comic series ที่มีชื่อว่า Godzilla Ruler of Earth ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเคยได้แชมป์ Godzilla ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมเพิ่งเคยทำไป ซึ่งมันสามารถทนทานการระเบิดพลังของ Evo Godzilla ได้ บอกได้เลยว่าน้อยตัวครับที่จะทนทานการระเบิดพลังของ Evo Godzilla ได้ แต่เจ้า Godzilla Ruler of Earth สามารถทนได้ครับ ต่อไปอันดับที่สาม Super Godzilla ไอ้เจ้าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เคยปรากฏตัวมาในหนังนะ มันจะปรากฏตัวมาแต่ในเกม Super Godzilla ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม บนเครื่อง Super Nintendo โดยเจ้าร่างนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร่างวิวัฒนาการสูงสุดของ Godzilla เลย และอันดับที่สองนะครับนั่นก็คือ Space Godzilla มันจะเรียกว่าเป็น Godzilla ได้ไหมเพราะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันถูกโคลนนิ่งมาเพื่อให้สู้กับ Godzilla โดยปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในหนัง Godzilla versus Space Godzilla ส่วนอันดับหนึ่งของเรานะครับนั่นก็คือ Godzilla Earth โดยเจ้า Godzilla Earth ตัวนี้นะครับจะปรากฏตัวมาในไตรภาคแอนิเมชันที่มีชื่อว่า Godzilla Planet of the Monster โดยที่ผมได้รู้จัก Godzilla มาทั้งหมดนะครับไอ้เจ้า Godzilla Earth นะครับถือได้ว่าเป็น Godzilla ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา มันสูงราวๆสามร้อยเมตรเลยครับ ส่วนพลังของ Godzilla Earth จะเหมาะกับอันดับหนึ่งไหม เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ มาครับทุกคนในศึกแรกนะครับผมจะให้เจ้า Evo Godzilla ได้แก้มือกับเจ้าเดสโทโรยาก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า Evo Godzilla จะไหวสักกี่น้ำไปชมกันเลยครับ เอาแล้วได้เริ่มการต่อสู้แล้วเดสโทโรยาเป็นคนเปิดก่อนครับ หลังจากนั้น Evo Godzilla ก็ตามโอ้โหฉายลำแสงอย่างนี้บอกเลยก็อดซิลล่าแพ้มากก็อดซิลล่าก็ไม่หวั่นฉาย beam ไปโอ้โหหางระเบิดมาแล้วทำการรวบรวมลมปราณจะพ่นขึ้นฟ้าไหมท่านี้โอ้โหพ่นไม่โดนเพราะเดสโทโรยามันอยู่ข้างหลังแล้วพ่นอะไรของมันวะเนี่ยเอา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 ก๊อตไปไหนอุ้ยพ่นนี่ครับท่านี้ที่ผมบอกท่าโหดพี่ก๊อตมีท่ามาเยอะมีท่าแค่ระเบิดแล้วก็ยิง beam ขึ้นฟ้า เอาแล้วระเบิดพลังอีกแล้วพี่ก๊อตพอเทียบกับเจ้าเดสโทโรยาแล้วครับเดสโทโรยาดูจะครบเครื่องกว่า มีทั้งลำแสงมีทั้งไอความร้อนมีปีกด้วย แถมยังสามารถใช้ประโยชน์จากปีกได้อีกอะเอาแล้วก็อดซิลล่าใช้ท่ายิง beam ขึ้นฟ้าโอ้โห โอ้ยยิง beam ขึ้นฟ้าแล้วเดสโทรยาก็ไม่หวั่นเอ้าถ้าเดสโทรยามาแพ้แต่ศึกแรกอย่างนี้และคลิปมันจะดำเนินการต่อไปยังไงวะเจ้าอีโวกอซิล่าสามารถแก้มือได้สำเร็จครับทุกคนโอ้โหไม่อยากจะสรุปอย่างนี้เลยก็คือในศึกนี้นะครับเจ้าอีโวกอซิล่าสามารถชนะเจ้าเดสโทรยาไปได้ครับกอซิล่าที่เราได้ห้อยมามันอาจจะเก่งจริงๆก็ได้นะโหดไปมุยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเจอกันศึกที่สองกันเลยระหว่างเดสโทรยาเจอกับกอซิล่า Ruler of Earth เอาแล้วศึกได้เริ่มขึ้นแล้วระหว่างเดสโทรยา versus กับกอซิล่า Ruler of Earth กอซิล่า Ruler of Earth นะครับเป็นตัวที่ทำให้คอมผมแทบพังอ่ะเพราะเอฟเฟกต์มันเยอะมากโอ้โหแหลกแหลกแหลกมาดิตะปบไปกอซิล่า Ruler of Earth เหมือนจะยิง beam อุ้ยระเบิดพลังเป็นไง stun ไหมเดสโทรยาไม่สะเทือนครับมาจัดการกันไปโกรธแล้วโกรธแล้วกอซิล่าโกรธแล้วก็ข่วนไปดีข่วนไปเอาแล้วพลังนี้มาอีกแล้วเหมือนจะเป็นพลัง stun เลยนะนี่ระเบิดพลังไปถ้าเจ้าเดสโทรยาไม่รีบปิดเกมนะครับบอกเลยว่ากอซิล่า Ruler of Earth นี่กินขาดเอ้าไม่ทันระเบิดพลังตายไปซะแล้วเดสโทรยาโอ้โหจะซ้ำศพด้วยนะกอซิล่าอืมจัดศพฌาปนกิจให้เรียบร้อยแต่ละศึกทำไมมันสั้นจังวะหรือว่าผมประเมินพลังของเจ้าเดสโทรยาสูงไปเพราะว่าในคลิปล่าสุดมันสามารถเอาชนะเจ้าอีโวกอซิล่าได้ครับผมเลยประเมินพลังมันไว้สูงมากเลยไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วในศึกต่อไปนะครับผมจะพาเจ้าเดสโทรยาไปเจอกับซูเปอร์กอซิล่ากันแถมแทบมาแล้วเว้ยซูเปอร์กอซิล่าคำรามโชว์ไปหนึ่งที มาแล้วเจ้าเดสโทรยาทำการยิงลำแสงจากอกเปิดก่อนเฮ้ยซูเปอร์กอซิล่าทำการโอ้โหกระโดดทุบพื้นไปมันดูผิวจังเลยวะมาดิเดสโทรยาก็ไม่น้อยหน้าทำการพ่นไอไปผมยังไม่เห็นเดสโทรยาบินเลยนะโอ้โหกระทืบโอ้ยมาอีกแล้วหมัดโอ้โหต่อยไปกลางลำตัวเป็นไงโดนช็อตโอ้โหยิงลำแสงอีกแล้วเป็นไงกอซิล่าตอบโต้ไม่ตอบโต้ครับยิงลำแสงเหมือนกันอุ้ยโดนเต็มๆโดนเต็มๆตั้งแต่เอาเจ้าเดสโทรยามาดูเนี่ยผมยังไม่เห็นมันบินเลยนะอุ้ยว่าแล้วก็บินไปเลยเอาดีมาเจอหมัดซ้ายหมัดขวาไปกัดชื่อเหมือนกันเดสโซโลยาอย่ามัวแต่คำรามซัดกันไปโอ้โหพลังหมัดพลังหมัดโอ้โหหมัดมั่วมีตวัดหางด้วยนะเมื่อกี้พลังอะไรต่อยโดนไหมโอ้โหระเบิดซุปเปอร์กอซิล่าแม่งครบเครื่องจริงๆครับทุกคนคือมันพิ้วมากกับตัวมันอะแต่รู้สึกว่าจะคำรามอย่างเดียวไม่ค่อยสู้เลยแต่เจ้าเดสโทรยานี่คือออกอาวุธรัวๆครับมาแล้วพ่นไปพ่นอีกแล้วจะสู้ไหมเนี่ยฮะซุปเปอร์กอซิล่าเอาดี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 โอ้โหท่าคาราเต้ทำไมมันพิ้วอย่างนี้วะโอ้ยผมโคตรชอบเลยเนี่ยเอาแล้วโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตวัดหางมาดิหมัดหมัดขวาหมัดขวาแล้วก็สะบัดหางเจอท่านี่อุ้ยอุ้ยเจอหมัดไปศึกระหว่างลูกผู้ชายครับใช้พลังพิเศษน้อยมากเลยส่วนมากจะซัดกันอย่างเดียวมีแค่ใช้หมัดแล้วก็ตวัดหางอะครับเจอเข่าทิ่มไป เฮ้ยศึกนี้สู้กันนานเลยนะผมคิดว่าน่าจะมันนะศึกนี้ศึกนี้เจ้าเดสโทรย่าเหมือนจะพอทนทานพลังของเจ้ากอซิลล่าได้ครับกระโดดไปกินแล้วหนีกระทืบเอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยไปต่อยไปมาดิหมัดรุ่นรุ่นมาอีกแล้วหมัดรุ่นรุ่นโอ้โต่อยไปเอ้าบินหนีไปแล้วบินหนีหรือเปล่าไม่ได้หนีมากลับมาซัดกันเจอพลังไปยิงลำแสงจากอกแน่เลยนี่ไงผมว่าแล้วกอซิลล่าเป็นไงกอซิลล่าทนไหวไหมเจอจิ้มไปโอ้โหเขาเลี้ยงแสงเจอไปเต็มๆท่านี้ นี่กระทืบซุปเปอร์กอนก็ไม่ยอมแพ้เจอตวัดหางไปแต่ว่าเดสโทย่าเดสโทย่ากระโดดหลบมาดิกระโดดถอยหลังแล้วก็ทำการซัดหมัดโอ้โหโคตรผิวเอาอีกเอาอีกอุ้ยเขาจิ้มเขาจิ้มบินเขาจิ้มมาดีใช้ปีกใช้ปีกโอ้ยสาวหมัดว่ากอซิลล่านี่แม่งสาวหมัดอย่างเดียวเลยครับตัวไม่โคตรเฟี้ยวอ่ะคือแบบไม่กัดไม่อะไรเลยนะใช้หมัดสาวอย่างเดียวมาอีกแล้วท่าโปรดเขานี่ยิงลำแสงออกจากอกโดนเต็มๆอีกแล้วเจ้ากอซิลล่ากอซิลล่าคาราเต้ไป
One hour later.
เอาดิต่างคนต่างอึดแม่งท้องฟ้ามืดแล้วยังสู้กันไม่เสร็จเลยเออเอาเข้าไปพี่ยิงลำแสงเข้าไปผมเห็นภาพนี้มาประมาณเกือบร้อยรอบแล้วนะคือมันซัดกันไปซัดกันมาแต่ว่าไม่มีคนสามารถปิด damage ได้อะครับต่างคนต่างอึดไม่แน่ใจว่าอึดหรือ damage มันเบากัน
Two hours later.
อ่าคิดดูจนในเกมจะเช้าแล้วมันยังสู้กันไม่เสร็จเลยก็คือตอนที่มันเริ่มสู้กันนะฟ้าสว่างเว้ยแล้วมันก็สู้กันจนมืดแต่ตอนมืดมันก็สู้ไม่เสร็จจนตอนนี้จะเช้าแล้วครับทุกคนงั้นคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ไม่มีผลการแข่งขันแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวผมไปจัดคู่อื่นก่อนแล้วกันคู่นี้ปล่อยให้มันซัดกันไปก่อนครับป่าไปหาสถานที่ในการจัดคู่ต่อไปกันมาในศึกต่อไปนะครับจะเป็นศึกระหว่างเดสโทโรยา versus กับสเปซกอซิล่าไปชมกันได้เลยครับซัดกันนัวมาดิสเปซก็อดยิงพลังไปโอ้พลังระเบิดพลังระเบิดทีทีโอ้โหบอกเลยว่าเจ็บน่าจะเจ็บอยู่นะตอนนี้ผม lag มากโอ้โหพลังมันอะไรวะเนี่ยโคตร lag โอ้ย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 คอมทนไม่ไหวคอมทนไม่ไหว lag เอาดีขวนไปขวนไปตามขวนอุ้ยอย่าอย่าหนีตอนนี้นะครับเหมือนเดสโทโรยาได้ทำการบินหนีไปแล้วนะแต่เจ้าสเปซก็สามารถยิงได้โอ้โหเอ้า ทำไมมันนิ่งไป เอ้า นึกว่าตาย ตอนแรกมันนิ่งไปผมคิดมันตายครับเจ้าเดสโทโรยาหมาดีกัดไปซัดกันแล้ว เจอท่าหางระเบิดไป เอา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 วิ่งติด bug เอาหันมาอีกที เจ้าเดสโทโรยาได้นอนแอ่งแมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ส่วนเจ้าสเปซกอซิล่านะครับได้เป็นไมเคิลแจ็คสันอยู่ ในคลิปนี้บอกเลยเดสโทโรยาเละ ก็คือในคลิปที่แล้วอ่ะมันเพิ่งไปโชว์เทพมาครับ แต่ในคลิปนี้นี่แม่งแพ้ทุกตัวเลย ยังไม่นับไปคู่เมื่อกี้นะครับ คู่เมื่อกี้ยังไม่มีผลการแข่งขัน เพราะแม่งสู้กันนานซะเหลือเกินครับมางั้นในศึกต่อไปผมรู้อยู่แล้วว่าเดสโทโรยาไม่รอดแน่ แต่เดสโทโรยาต้องไปเจอเจ้ากอซิล่าเอิร์ธครับ ไปรับชมกันเลย มาครับผมในศึกต่อไปนะครับ ระหว่างกอซิล่าเอิร์ธเจอกับเจ้าเดสโทโรยาได้เริ่มขึ้นแล้ว ในตอนนี้ครับเจ้าเดสโทโรยาได้ทำการกำจัดลูกกระสุนของเจ้ากอซิล่าเอิร์ธไป แต่เจ้ากอซิล่าเอิร์ธก็ได้ทำการ summon ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะเน่เจ้าเดสโทโรยาได้ทำการยิงลำแสงไปที่กอซิล่าเอิร์ธเลยครับ มาดูกันว่าจะสามารถสะทกสะท้านเจ้ากอซิล่าเอิร์ธได้ไหม เอาแล้วชาร์จพลัง โอ้โหพลังนี้ไปเป็นไง แต่เหมือนจะยิงไม่โดนนะกอซิล่าเอิร์ธเพราะด้วยที่มันตัวใหญ่มากเลยครับ อาจจะเล็งเป้าได้ลำบาก แต่โดนกระทืบดอกนี้ไปบอกเลยว่าจุกด้วยความที่เดสโทรย่านะครับมันมีปีกมันเลยสามารถบินต่อไปได้อุ้ยระเบิดพลังอุ้ยพลังนี้ไปเป็นไงเดสโทรย่าโดนเต็มๆเมื่อกี้อุ้ยโดนดอกที่สองเดสโทรย่าได้ทำการยิงตอบโต้ไปแล้วครับทุกคนอุ้ยกระทืบดอกนี้จุกไหมหาพลังอีกแล้วก็อดซิลล่าเอิร์ธโอ้โหยิงไปโดนไหมเหมือนจะเป็นพลังช่วงสั้นๆนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าแต่เดสโทรย่ายิงโดนแน่นอนเพราะเป้าใหญ่เป้าใหญ่ไม่ได้หมายถึงตรงนั้นนะครับหมายถึงว่าเจ้าก็อดซิลล่าเอิร์ธเนี่ยตัวใหญ่เอ้ยเจอกระทืบดอกนี้ไปอีกนี่กระทืบโดนเต็มๆบอกเลยกระทืบขาซ้ายเนี่ยมาอีกแล้วท่าชาร์จชาร์จไปโอ้โหพ่นพ่นไม่โดนนะมาอีกแล้วพลังดูดิว่าจะโดนไหมโอ้โหพ่นอะไรเนี่ยไม่โดนเลยไม่โดนก็แย่ละเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โอ้โหควันตลบเลยครับโดนไปเจ้าเดสโทรย่ากระทืบอีกแล้วนี่เหมือนจะถนัดกระทืบนะเอ้ยเดสโทรย่าไม่สามารถขยับได้ครับในตอนนี้โอ้โหลูกสมุนอย่างเยอะแม่งคือกัดกินเจ้าเดสโทรย่าไปแล้วอะแค่รอวันตายเรียบร้อยครับทุกคนในตอนนี้นะครับเจ้าเดสโทรย่าได้โดนเจ้าก็อดซิลล่าเอิร์ธเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่าเจ้าเดสโทรย่าจะเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเจ้าก็อดซิลล่าแต่บอกได้เลยว่าเจ้าก็อดซิลล่านี่แข็งแกร่งจริงๆครับทุกคนโอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะและสำหรับศึกในวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ